ไปไหมครับไปเร็วๆกันไหมคนละ150นะครับตัวใหญ่เที่ยงแล้วน้องไป
ทะเบียนด้วยนะครับ ลงทะเบียนก่อนหาที่นั่งนะครับมาด้วยกันลงคนเดียวพอนะครับ ไม่น่ารอดนะพี่ ประมาณ110ดูจากสายตา120นะครับ มาด้วยกันลงคนเดียวนะครับ ลงทะเบียนให้ด้วยนะครับ
จะมีการล็อกดาวน์ขึ้นมาครับผมมาตรการทางเมืองพัทยาได้วางมาตรการยังไง
คือเรื่องนี้เนี่ยผมอาจจะพูดได้ว่าในช่วงปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของมาตรการสู้กับโควิด -19 เนี่ยเรามีการปรับในเรื่องของวิถีนะครับแล้วเราก็มีวิธีในการใช้ชีวิต มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่มีการล็อกดาวน์นะฮะช่วงปิดเมืองนะครับหรือว่าช่วงภาวะปกติและในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในโซนสีเหลือง ก็ไปอยู่ในโซนเฝ้าระวัง นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยเมื่อยังไม่มี มาตรการหรือว่าคำสั่งมาจากศบคส่วนกลางเนี่ย นะครับเราก็ดำเนินการตาม มาตรการนะครับในฐานะที่เราเป็นพื้นที่สีเหลืองแต่เราเฝ้าระวังแบบเข้ม นะครับเฝ้าระวังแบบเข้มเพื่อที่จะเป็นการป้องกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่อง มาตรการต่างๆในการที่จะล็อกดาวน์เนี่ยเราก็มีความพร้อมนะครับอยากจะเรียนว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย นะครับ เนื่องจากว่าเรามีข่าวว่าทางศบค จะมีการประชุมเรื่องการล็อกดาวน์ในพื้นที่นะครับซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ดูกันว่าพื้นที่ที่มีความรุนแรงแตกต่างกันไปก็จะมีมาตรการที่แตกต่างกันไป พรุ่งนี้เช้าเราจะมีการประชุมกันตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเช้านะครับในการที่จะมีการเตรียมการ นะในส่วนของเรื่องการเตรียมรับโควิด -19 ในระลอกนี้นะครับที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือพรุ่งนี้ตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง จะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด นะครับเพื่อที่จะมีการติดตามสถานการณ์นะครับผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างไรจะมีการล็อกดาวน์หรือไม่เนี่ยทางเมืองพัทยาทางจังหวัดชลบุรีเรามีความพร้อมนะครับในการที่จะเตรียมมาตรการต่างๆในการที่จะป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการในเรื่องของ โรงพยาบาลสนาม นะครับในส่วนของเรื่อง Hospital นะครับซึ่งก็เป็นมาตรการที่ใช้โรงแรมมาเป็นสถานที่รักษาตัวนะครับซึ่งเมืองพัทยาเราก็ได้มีการเตรียม นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นการเตรียมการไว้นะครับเพื่อที่จะให้มีความพร้อมนะครับถ้าหากมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของการที่จะมีการล็อกดาวน์หรือไม่อย่างไรนะครับก็คงจะต้องมีการติดตามกันอยู่ ติดตามสถานการณ์กันอยู่วันต่อวันนะครับแล้วก็ตลอดเวลา